อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันใน Mod Pack ที่มีชื่อว่า World of Dragon ภาคที่ สาม กันอีกแล้วนะฮะอ่าก็ตอนนี้คือผมได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ใส่พวกอ่าเฟอร์นิเจอร์ให้กับบ้านใหม่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีเทียนนี่ด้วยฮะโคตรเท่เลยนะ ผมก็ชอบเลยว่ะ นี่ครับประมาณนี้เลย มันแบบสว่างอยู่นะไอ้อันนี้ฮะ แล้วก็ด้านบนนี่มันจะเป็นผมทำเป็นอันนี้ไว้ชั้นที่สองนะ ก็คือผมใช้เป็นเอ่อไม้จากนรกอะนะ เป็น Crimson Forest อะนะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึงก็จะเป็นอ่ามันเป็นไม้ในนรกเหมือนกันแต่เป็นไม้นี่ฮะ เป็นไม้สีเขียวจากนรก ก็คือข้อดีของมันอะมันจะไม่สามารถติดไฟได้ฮะไอ้ไม้จากนรกเนี่ย ซึ่งมันดีแบบมากๆนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้คือจะไปทำการสู้กับบาปด้วย ผมอยากสู้เป็นตัวอะไรนะ เอาเป็นวิสเวอร์ดีกว่าไหมบาปเป็นความตะกะแล้วกันนะ เพราะว่า skill item ที่มัน drop อะมันโกงแบบมากๆเลยฮะ ของเจ้าวิสเวอร์ตัวนี้ แล้วก็ส่วนมังกรของผมนี่ก็ stage ที่ห้าแล้วฮะ จัดว่าตัวโคตรใหญ่อะตัวมันใหญ่มากเลือดห้าร้อยฮะ ก็จัดว่าเป็นแบบ monster ที่เลือดเยอะที่สุดในเกมนี่แหละฮะ มังกรตัวนี้ไซส์ห้าเนี่ยแบบโอ้โหใหญ่แบบกว่าบ้านอีกอะโคตรใหญ่นะ เอ้ยแล้วทำไมในน้ำนั้นมันมีพวกน้ำแข็งปะน่ะ เอ้ยมันเข้าหน้าหนาวอะเนี่ย มีน้ำแข็งเลยฮะ โอเค อาจจะเป็นหน้าหนาวก็ได้นะตอนนี้เข้าหน้าหนาวไวมากเลย เดี๋ยวขอทำการทดสอบเอ่อพวก damage ของมังกรดีกว่า มันตัวใหญ่แม่งมองตัวบนพื้นไม่เห็น มาซีมาซีมาซีพ่นไฟใส่เลยนี่ฮะ ไม่มีเสียงด้วยเพราะว่าเราอยู่สูงเกินไงมันเลยไม่มีเสียงนะฮะ แต่ก็ได้ยินเสียงมังกรอยู่ บ้างเล็กน้อยนะเราเผามั่วตัวแล้วเราไม่เห็นอะผมไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่บนพื้นบ้างนะตอนนี้ เพราะว่ามังกรมันตัวใหญ่เห็น creeper แล้วว่ากับแมงมุมตัวนี้อ่ะ ยิงใส่ก่อนรู้สึก lag ๆนะเพราะว่าขึ้นมังกรแล้วมัน lag ๆนะ แล้วก็ monster ตอนนี้คือมันมีเยอะมากๆแล้วผมใส่ mod ไปเยอะมากๆเลย ตอนนี้สักสี่สิบกว่า mod ขึ้นไปแล้วฮะแต่ผมค่อยแจกเอ่อที่หลังแล้วกันนะ แบบแจกแบบใกล้จะจบซีรีส์นี้แล้วกันนะเผื่อใครที่อยากจะได้ mod เพิ่มนะฮะเออพ่นไฟใส่นี่ก่อนไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่นะว่าไอ้หัวฟักทองนี่หว่าตัวนั้นนะ <laughs> ยังไม่ได้จับเลยฮะยังก่อนแล้วกันขอสู้กับพวกบอสก่อนแล้วกันค่อยจับที่หลังแล้วกันนะเออพ่นไฟไปเลยนี่โอ้โหแม่งโคตรเท่มันก็ตัวใหญ่มันเท่นะแต่ว่ามันเลี้ยงดูยากอ่ะมันเก็บยากนะตัวมันใหญ่เกินได้ไงโอเคโอ้ย map map มันโหลดอยู่ตอนนี้ ปรับเป็นหก chunk นะแต่ว่า lag อยู่นิดนึงโอ้มันแบบตัวโคตรใหญ่อะต้องมองแบบนี้ถึงจะเห็นพื้นนะ <laughs> ต้องมองแบบตรงหางมันอะเออถึงจะเห็นบนพื้นได้นะอืมแล้วก็ไอ้ท่าคำรามนี่คือมันจะเพิ่ม strength ให้เราด้วยนะ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ยมันเช้าแล้วนี่หว่าโอ้โหมันเช้าไวจังเลยนะเมื่อกี้คือยังมืดอยู่เลย จะเช้าแล้ว เออโอเคน่าจะไม่มีแล้วแหละ monster คงไม่เกิดแล้วฮะหรือว่าโดนไฟมังกรแม่งเรียบร้อยไปแล้วเพราะว่าไฟของมังกรนี่มัน damage แรงแบบโคตรเลยฮะ โอเคจอดที่เดิมแล้วกันตรงนี้เลยอะ ประมาณแถวนี้แล้วกันตัวโคตรใหญ่ แล้วนั้นนี่ก็เดินตามผมนะฮะ โอ้แม่งตัวใหญ่มาก มาเฮ้ยตอนนี้มันนี่นี่หว่าหิมะตกนี่หว่านี่เฮ้ยเป็นโคตรสวยเลยชอบอ่ะ หิมะตกใน biome ธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นจาก mod เออ mod เปลี่ยน season นะ ก็ถือว่าเยี่ยมเลย ให้ความรู้สึกที่แบบว่าสมจริงขึ้นนะ นี่ไงแบบมีพวกอันนี้ด้วย พวกหิมะตกลงมาแล้วก็ stack กันนะเรื่อยๆปิดก่อนแล้วกันหนาวนะ มาเดี๋ยวไปทำการไปสู้บอสดีกว่าไปที่หมู่บ้านเดิมดีกว่านะ ว่าไปที่อันนี้ปะเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วฮะ อันไหนวะหมู่บ้านที่เราเคยไปสู้กับบาป อันนี้ปะ ลองไปดูฮะ ใช่ไหมเนี่ยโอเคอาจจะใช่ละมั้งอ๋อใช่ครับผมจำได้ตรงนี้ แล้วก็มีหิมะตกด้วย เราสู้กันแบบตอนหิมะตกดีกว่าว่ะเออมันจะเท่ดีฮะ เดี๋ยวหาที่ spawn ก่อนแล้วกันนะสู้กับบาปแห่งความตะกะนะฮะ ตรงไหนดีตรงหัวฟักทองดีกว่าไหม เหมือนจะมีเสียง skeleton ด้วยป่ะแถวนี้มีปะเนี่ยอย่าเพิ่งมาจุนจ้านนะเว้ย เอ่อเอาดาบเก็บแล้วกันเอาดาบนี่มาฮะดาบของบาปมาแล้วกัน ต้องใช้ดาบนี้สู้นะถึงจะแบบตีเข้าแบบแรงนะดาบอันนี้ แล้วก็เอานี้เก็บไปก่อนต้องเตรียมของเนี่ยมาเตรียมเป็น black hole แล้วกันเผื่อจะไม่ไหวนะ เพราะว่าบาปพวกนี้คือมันตีแรงอยู่นะตีโคตรแรงเลยฮะ อืม มาพร้อมแล้ว มีทั้ง golem แดงแล้วก็มีเป็นตัว Blaze นี่เอาไว้เพิ่ม damage ให้เรานะ สู้แบบตรงโล่งๆแล้วกันตรงนี้แล้วกันนะเป็นสนามประลองนะ มาเรียบร้อยฮะ spawn มาแล้ว วิเซเวอร์หรือว่าบาปแห่งความตะกะนะฮะจัดว่าเท่นะ แล้วก็ skill มันโกงอยู่ถ้าเกิดมันยิ่งโจมตีอ่ะมันจะยิ่ง damage แรงขึ้นนะมันมันเปลี่ยนจากเวอร์ชันเดิมก็คือเวอร์ชันเดิมมันจะ stack กันแต่ว่าเวอร์ชันนี้คือมันจะยิ่งตีอ่ะ damage มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จัดว่าโกงมากๆเลย item ของมันอะแล้วก็ตัวมันเองก็โกงนะฮะเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบเฮ้ยผมว่าเลือดเยอะกว่ามังกรนี่หว่าไอ้ตัวนี้ เฮ้ยแต่มันทำไมผมตีแรงจังเลยเฮ้ยผมตีโคตรแรงเลยอะ ผมว่านะเรารอให้ skill Black Hole ผมหมดดีกว่าเพราะว่า skill Black Hole ผมมันโกงเกินนะดิมันหยุดเวลาได้ทั้งหมดเลยฮะ โอเคเราโกงอะเพื่อนเจ้าความตะกะ <laughs> ผมโคตรโกงเลยเนี่ยโอ้โหผมตีแรงอย่างแรงมันตีผมเข้าปะเนี่ยมันตีผมไม่เข้าเลยนี่หว่าโอ้โหเกาะผมอึดเกินอะ มา เข้ามาเลยนายเราให้แบบต่อให้ต่อให้ <laughs> เราต่อให้ เฮ้ยทำไมเวอร์ชั่นใหม่ๆบาปมันตีไม่ค่อยจัดจ้านเลยวะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นเก่านะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดห้า นะบอกเลยว่าบาปที่ตีสองทีตายฮะ เออตีไปเรียบร้อยนี่มัน drop เป็นกรามของ Visible เป็นฟันมันนั่นแหละนะฮะ ไหนดูซิ นี่ไง Visible Jaw นะฮะอันนี้ทิ้งไปเลยซีด ก็คือถ้าเรายิ่งตีอ่ะโดยใช้ไอเนี่ยไอ้ Visible Jaw เนี่ย damage ยิ่งเพิ่มแบบเรื่อยๆฮะแบบยิ่งตีคือเลือดยิ่งลดอ่ะแต่ว่าผมตีพวกนี้ทีเดียวตายวะไอพวกอัศวินนี่ ตีสักสองทีก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่า damage เราก็แรงแล้ว item นี้ก็โกงนะฮะ บวกกันแบบโคตรเทพเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเสียงตัวอะไรเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย อะไรวะ Nightmare อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่กันนะขออ่านชื่อก่อน เอ่อ Nightmare Stalker เอ้ยมันเป็น Stalker เนี่ย หืม มาสินาย มันตีติด Wither เลยวะ โอ้ยแม่งติดนานด้วยติด blindness ด้วยนะ มาซิมันคือตัวอะไรเนี่ยทำไมมันเห็นลูกตามันอ๋อมันต้องตีมันก่อนนี่มันเหมือนวิดีโก้เลยว่ะทำไมมันเท่วะฮะ โคตรเท่เลย เลือดเจ็ดสิบ drop ของดีปะเนี่ยนี่ไงฆ่าเลยฮะเรียบร้อย อ๋อ drop เป็นหนังแล้วก็กรงเล็บปะเนี่ยมันทำอะไรได้ฮะกรงเล็บอันนี้ต้องลองเก็บมาดูโหยของนี่ก็เยอะเหลือเกินในตัว แล้วก็นี่คืออะไรอะหนังเหรอ เฮ้ยเอาอะไรทิ้งดีอะปลานี่จำเป็นด้วยอะ อ๋อยเอานี่ทิ้งแล้วกันนะ Monster Skin เหรอ แล้วก็มีเป็นไอ้ Dark Metal นี่ด้วยผมอยากได้ Dark Metal มากกว่านะฮะแต่จะทำการเอาอะไรทิ้งเดียนนี่ทิ้งแล้วกัน Aether นี่ได้มาเยอะเลยอะ โอ้ยบาปมัน drop เพราะ Aether นี่เยอะเลยอะ โคตรดีแล้วฮะ เฮ้ย buddy นาย นี่ตีเลย Spirit Guide มาสิโอ้ยมันเอ้ยมันเรียกลูกน้องเหรอไอ้ตัวนี้ เอ้ยมันเรียกลูกน้องมาได้เนี่ย โอ้แม่งเจ๋งดิว่ะเก็บเวลมาหวัดดีเจ้าฮาโลวีน นี่ฮะถ้าเกิดเรายิ่งตีคือยิ่งแรงได้เป็นยิ่งแรงขึ้นนะ เดี๋ยวไปหาพวก monster ตัวอื่นตีกันดีกว่า เอ้ยผมเจอแล้วอ่ะ มันเป็นไอ้ชนเผ่า Sunbird นี่หว่าอีกที่หนึ่งฮะนั่นผมจะทำการคิวแล้วกันตรงนี้เฮ้ยหวัดดีเด็กน้อย ตายไปเลยแป๊บเดียวตายอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโกงอุ้ย lag แล้วว่ะเริ่มจะโหลด map โหลด monster เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย หวัดดี Sunbird โอ้โหเปิดมาก็ ใส่ skill แล้วนะ มาเลยนายมาเลยนะโอ้โหพวกมันเยอะว่ะต้องใช้ black hole แล้วว่ะ <laughs> พวกเยอะเกินแล้วมัน lag นะ map มันโหลดอยู่ใจเย็นๆหน่อยมา Sunbird โอ้โห skill นายก็จัดจ้านอยู่แต่ว่า skill เรามันโหดแล้วตอนนี้ นี่ฮะยิ่งตีก็ยิ่งแบบเลือดลดเร็วอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวตายเท่านั้นนะ <laughs> ได้เป็น challenger เลยมันจะ drop เป็นหน้ากากเฮ้ยเอามังกรมาได้ไงเนี่ยก่อนนะขอเก็บหน้ากากผมไม่ทันว่ะเดี๋ยวมันมาเผาตรงนี้พังทลาย อ๋อยมาสิ Lightning Dragon มันก็สายฟ้ามาจากไหนเนี่ย ตีไปนี่ตีไปเลย เฮ้ยมันบินหนีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ black hole เลย อยู่ไหนมันก็สายฟ้า มันพ่นไฟใส่อ่ะเอ้ยพ่นใส่ฟ้าใส่พ่นไฟอะไรวะ <laughs> เอาอยู่ไหนอ่ะเอาไม่มีอ่ะแถวนี้ เฮ้ยหวัดดีนาย มันก็สายฟ้าละเพื่อนอะไรนายเห็นหรือเปล่า อ๋อข้างในตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยมันดีนาย ตีไปก่อนเลยเออติดเหรอเพื่อนติดติดเอาเฮ้ยหายอีกละ มันบินไวเลยวะ <laughs> บินโคตรไวเลย เอาอยู่ไหนเอาอยู่ตรงนี้เอาแล้วมัน มีการ warp แบบนี้ฮะเพื่อนนี่ไง black hole อะไรหยุดเวลาแล้วก็ตีแบบชิวๆนะหรือเปล่าโอ้โหแป๊บเดียวตายเลยโอ้โหนี่ฮะนี่คือ damage ของ Visible Jaw นะฮะแต่ว่าแรงมาก นี่ไงไอ้หน้ากากหัวหน้าเผ่า Sunbird ต้องการว่ะ เอาไว้สะสมดีกว่าเอา Golden Apple ทิ้งไปเลยใครมันตีเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนหมูเลยว่ะ แต่มันโคตรน่าเกลียดเลย ตัวอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกนี่ไงตีไปก่อนเลย อะไรมาอีกแล้วเอ้ยนกอะไรเนี่ย Terror Bird เหรอเฮ้ยไม่เหมือน Terror Bird ใน ARK มีแมลงด้วยว่ะผึ้ง เยอะโอ้โหตัวอะไรแปลกๆเยอะเลยว่ะตอนนี้ เอ้ยหวัดดีนายตัวอะไรเนี่ย เซอร์อ่าอะไรอะไรอ่านไม่ออกฮะ เฮ้ยแต่มันเหมือน Terror Bird นะโคตรเหมือนเลยว่ะ นี่ตีนี่ก่อน แล้วก็ตีไอ้นี่ก่อนนะอืมตายไปเลยเนี่ยมันเหมือน Terror Bird มากอ่ะมันโคตรเท่เลยขี่ได้มันเลี้ยงได้ปะเนี่ยแต่มันดุร้ายไง ผมไม่รู้มันจะเลี้ยงได้เปล่าฮะ แล้วอะไรมันมาอีกวะเนี่ย หวัดดีฮะซอมบี้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ zombie crow ตัวนี้มาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวใหม่เนี่ยไอ้ตัวซอมบี้ตัวนี้เราไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ไอ้ zombie crow นี่เราเห็นบ่อยๆแล้วอุ้ย lag อะไรเนี่ย lag โหลด monster เกิดใหม่แน่ๆเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกชนเผ่า ชนเผ่านก นกอีก่อย มาดี black hole เลยมันตีไม่โดนนะมันต้อง black hole แล้วว่ะ มันชอบเดินหนีพวกนี้ นี่อยู่นิ่งเลยตายเรียบร้อย <laughs> เรานี่แบบโคตรเทพทูแล้วตอนนี้ หวัดดีซอมบี้ตีด้วยซอมบี้อะอืมตายฮะ เฮ้ยหวัดดีเจ้างูทะเล sea serpent มาหน่อยสิ มาสิขึ้นมาเลยนายขึ้นมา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 เอ้ยมันโดดขึ้นไปก่อนนะขอใช้ skill นี้ก่อน เดี๋ยวตายมันตีแรงอยู่นะ sea serpent เออมาอีกทีนึง อีกทีเดียวเอาไม่โดนเอาโดนตายฮะเรียบร้อย เอ้ยผมมาเจอตัวอะไรไม่รู้ฮะตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย เอ้ยมันชื่ออะไร shell crab นะฮะ โทรน shell crab มันคือหอยปูเหรอ นะฮะ มันคือหอยปูจริงด้วยนี่ไง เฮ้ยทำไมหน้ามันแบบมันเป็นสัตว์เลี้ยงได้ปะเนี่ย ไอ้นี่ตีมั้งเลย drop ของปะ drop ของนี่หว่าเอ้ยเหมือนจะดุปะเนี่ยเอ้ยดุนี่หว่าเดินเข้ามาแบบจะหาเรื่องผมแล้วครับผมไปตีเพื่อนมันก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งตีขอทำการดูคงดูของหน่อยว่ามัน ครับอะไรได้บ้างฮะโอ้โหต้องเคลียร์ของแล้วว่ะ ของนี่ก็จะหูแม่งเต็มตัวเลย Monster Skin นี่ทำอะไรได้อะ อยากรู้ว่าต้องพิมพ์ดูพิมพ์หาด้วยกันเผื่อมันจะทำของดีๆได้นะ ถ้าเกิดมันทำของดีไม่ได้ก็จะทิ้งอะ นี่คืออะไรอะ เอ่ออันนี้กดไม่ได้กดไม่ได้อันนี้เป็นดาบจากไอตัวซอมบี้คริสตัลเฮ้ยแต่ก่อนมันต้องไปรวมอ๋อ มันต้องคริสตัลอันนี้ไปรวมกับไอ amethyst แล้วก็ไอตัว blaze อีกนี่หว่าของไอเทม blaze อีกนี่หว่า ถึงจะได้ดาบนี่มา Monster Skin นี่ทำอะไรไม่ได้เหรอ ทำชุดเกราะได้ปะน่าจะทำไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่ามันไม่มีขึ้นอ่ะ โอเคนั้นก็ทิ้งดีกว่าไหม มันทำอะไรไม่ได้อ่ะไอ้นี้ มันเปลืองช่องเก็บของ แล้วก็ไอไอเทมที่ผมฆ่าปูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาหายไปละ เอาหายไปไหนอ่ะ มัน respawn นะหรือว่าอยู่ที่อื่นวะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่หว่า ผิดที่โทษทีโทษที เอ้ยโอ้โหตัวนี้ก็ยังโกรธอยู่แล้วเนี่ยเอ้ยบินบินบินเอ้ยมันกดบินไม่ขึ้นอ่า กว่าจะบินขึ้นได้ เออมันชื่อว่าอะไรอะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาผมหาไม่เจอแล้วตอนนี้ของไอเทมมันเยอะจัดเอาอยู่นี่ มันชื่อเบลเชลสักอย่างหนึ่งนะอ่านไม่ออกสปินเชลเหรอ <laughs> ชื่อมันอ่านยากมากอ่ะพิมพ์ว่า shell แล้วกันนะหอย มันทำอะไรได้อ่ะอ๋อทำเป็นไอเทมอุ้ยนี่คืออะไรเนี่ย damage แปดด้วย มันคือ shell อะไรไม่รู้ฮะเป็นไอเทมสีส้มด้วยเป็นของ rare ปะเนี่ยโอ้โหต้องใช้ dark rod แล้วก็ใช้โอ้โหใช้เยอะเฮ้ยมีชุดเกราะด้วยเหรอ บวกเจ็ด armor มันบอกว่าถ้าเกิดใส่ ครบเซตมันจะป้องกัน damage ได้เหรอเนี่ย มันมีเซตกี่เซตเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ trap ตัวเนี่ยมี trap ด้วยโอ้แม่งเจ๋งว่ะแต่ว่ามันก็กระจอกอยู่อะ ชุดเกราะนี่บวกสาม armor เป็นหมวกเหรอ ชุดเกราะเรากี่ armor อะเก้า armor โอ้โหไม่กระจอกกว่าชุดเกราะมังกรอีกเหรอเนี่ย <laughs> ชุดเกราะมังกรแม่งโหดกว่าแล้วฮะ โอเคนะก็ไม่เอาอะทิ้งแล้วกันนะอันนี้เปลืองช่องเก็บของมากๆเลยฮะ แล้วก็เอาเนื้อไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันผมจะลองอุ้มดูว่าสามารถอุ้มได้ปะไอ้ปูตัวนี้โอ้โหแม่งของก็เยอะอะ อ่าธนูทิ้งไปก่อนแล้วกันนะขอทำการทดสอบโดยการอุ้มก่อนแล้วกันอุ้มไปเฮ้ยอุ้มได้นี่หว่าเอาอีกก็เยี่ยมดิ แต่มันไม่สามารถอุ้มแล้วก็วาร์ปไปได้อ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะน้องปูไต่เอาลูกศรมา มันสามารถอุ้มได้ด้วย เดี๋ยวเอานี่ใส่เครื่องมือนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ สำรวจต่อแถวนี้ฮะ ในเขต biome savanna ตรงนี้ เอานี่มา Visible Jaw จัดไปมี monster เกิดอีกเปล่าฮะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยด้านหน้านี้ มันคืออะไร เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันคือที่อัญเชิญบอสนี่หว่า เป็นบอสหัวฟักทองอ่ะ บอสมันขี่ม้า เป็นแบบเป็นอัศวินไร้หัวขี่ม้าไง แต่ว่ายังก่อนละกัน ค่อยเอาไว้สักคลิปหนึ่งละกัน คลิปนี้คือยังก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมากเกินไปนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน เราทำการสำรวจต่อแล้วกันเพิ่มเติมตรงนี้ เราไม่เคยมาแถวนี้ต้องเปิด map บ้างแล้ว อาจจะมี item แปลกๆ หรือว่า structure แปลกๆ เกิดขึ้นก็ได้ฮะ เช่นไอ้หัวฟักทองเมื่อกี้นี้ เอ่อ ตรงนี้มีอะไรอีกป่ะนี้เนี่ย มีปูไต่เกิดตรงนี้อยู่เยอะนะ นี่ฮะ เกิดแล้วปูไต่ มันเกิดแถวตรงนี้เหรอเนี่ยปูไต่เนี่ย ตรงนี้ก็มีแต่ถ่านหินเยอะเลย โอ้ย แล้วก็มีสุสานด้วย ฝั่งนึงก็จะเป็นสวรรค์หน้าเหมือนกัน สวรรค์หน้ามันเยอะมาก ผมเจอสวรรค์หน้านี่บ่อยมากนะ ในแมปผมเนี่ย เจอโคตรเยอะเลย เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ฮะ เหมือนจะแหลกๆโหลดแต่ด้วยฮะ ด้านล่างนี้มีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไร เฮ้ย นี่มันบ้านเหรอ บ้านหรือ dungeon วะเนี่ย ผมว่า dungeon มันดูเหมือน dungeon มากเลยวะ โอเค ลองไปดูดิ อาจจะเป็น dungeon ก็ได้ฮะ เราบุก dungeon ดีกว่า โอ้โห ตรงนี้เป็นแบบเป็นเหวลึกลงไปเลยฮะ นั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นพวกแกะไม่ก็ม้า ไหนดูซิ ตรงนี้ มันคืออะไร เอ้ย อ๋อ มันคือ แคมป์ hunter เหรอเนี่ย มันคือ hunter คนนี้เป็นนักล่า อืม อุ้ย มี item มีแบบพวกขนมขบเคี้ยว นี่อะไรเนี่ย ไม่สามารถแลกของได้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ ต้องใช้พวกนี้ในการแลกเหรอ โอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ แต่กันนะ ขอทำการโดของก่อนเพื่อน เฮ้ย บวกสอง เอช พี ด้วย อาหารอันเนี้ย cooking meat เนี่ย เฮ้ย เอาอ่ะ อันนี้ให้เลยเพื่อน เราเอานี่แล้วกัน <laughs> จากได้เนี้ย มันเพิ่มหัวใจนะ เพิ่มแบบสอง เอช พี เลยอ่ะ มันโคตรเจ๋งเลย อันนี้ก็ด้วย เฮ้ย มีชีส เฮ้ย ชีสนี่เพิ่มสามหัวใจ ว้าว เก็บมาโด <laughs> มาโดของ มาโดของกินของคนดีอะ เฮ้ย แล้วขอแบบเราแบ่งๆกันหน่อยดิ แบ่งๆกันนี่ เราแบบ เราเอาแบบ อุตส่าห์เราให้แบบเนื้อสเต็กไปน่ะ ตั้งเยอะน่ะ โอเค เอานี่มันทางตันดีกว่า อันนี้ก็มีเป็นชีส โอเค เอาชีสมาก่อน เฮ้ย มีชั้นบนด้วยว่ะ ชั้นบนนี่มีอะไรอ่ะ หวัดดี เฮ้ย มีคนอยู่สองคน เอ้ย เอาขึ้นไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย หวัดดีพวกนาย อ๋อ เป็น trader คนนี้ อ๋อ ใช้เนื้อในการแลกเป็นอะไรไม่รู้อะ เป็น magic เป็นเหมือนแร่เวทมนต์ป่ะนี้ มันจะทำอะไรได้อะ แร่เวทมนต์ อันนี้ก็เป็น เฮ้ย นี่มันหนังของหมาเหรอ แล้วก็นี่คืออะไร เอ้ย มันเป็น เป็น item แรกป่ะเนี่ย ลองไปแลกดูดิ ไอคนด้านล่างอ่ะ มันต้องรับแลกว่ะ เดี๋ยวลองดูฮะ อันนี้เก็บไปก่อน ไหนดูซินาย เรามีของมาแลกแล้ว ของจากบนบ้านนี่แหละ ไหนดูซิ ใส่ไปปะ เอาอันนั้นใส่เข้าไปในนี้ปะ อ๋อ นี่ไง เราได้เป็นไอ้นี่มาฮะ โอ้ยมันเจ๋งว่ะ เฮ้ยมันโคตรเจ๋งเลย มันคืออะไรอ่ะ Magic All Nugget เป็นแร่เวทมนต์จริงด้วย อันนี้ เดี๋ยวลองแลกอีกดิ มันจะมีไอ้ อันนี้อยู่อะ เป็นขนของหมาเนี่ย ลองแลกดูว่า โอ้ของเต็มว่ะ เบื่อในการของเต็มมากเลย เอาธนูเก็บไปดีกว่า เอาอันนี้มา มาสิ เราทำการแลกอีกแล้วกัน ได้แก่นปะเนี่ยอันนี้ ชึบ อุ้ยได้มาห้าเลย ก็คือได้สี่ไง ได้มาสี่เม็ด รวมอันนึงเป็นห้านะฮะ ก็ได้เยอะนะ แล้วมันหาจากไหนวะไอ้ขนหมานี่ฮะ ต้องไปฆ่าหมาแล้ว <laughs> ฟังดูโหดร้ายมากเลย อันนี้ก็กดไม่ได้ฮะ โอเค เอาลูกศรกลับคืนมาแล้วกันนะเพื่อน ก็ประมาณนี้ฮะ ในชาวบ้านพวกนี้ เป็นคนรับแลกของนะ รับทำ quest หรือเปล่า โคตรเจ๋งเลย modpack นี้ เอ้ยผมเจอ Terror Bird อีกแล้วว่ะหวัดดีนาย อยากเลี้ยงอ่ะ มันเลี้ยงได้ปะเนี่ย ต้องลองไปหาวิกิดูว่ามันจะเลี้ยงได้หรือเปล่าไม่รู้นะไอ้ตัวนี้ มันเท่อะ มันโคตรเท่เลย ไม่ drop ของนะฮะ ผมว่ามันคงจะเลี้ยงได้อ่ะ โอ้ยเจอแล้วฮะ ตรงนี้โหมันเกิดกันเยอะเลย ตอนกลางคืนเนี่ยแมลงก็เกิดเยอะ เอ้ยเอ้ยนี่มันตัวอะไรอีกแล้ว อะไรเนี่ย บลาซอล มันคือตัวอะไร เหมือนทีเล็กตัวน้อยๆอ่ะ เหมือนทีเล็กจิ๋วอะเอาตายไปแล้วฮะ สวัสดีซอมบี้ โอเค warp กลับบ้านเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วฮะ ตอนนี้ จะต้องทำการเราขอไปเก็บก่อนแล้วกัน แล้วก็มังกรก็นอนแล้ว ผมว่าเรานอนก่อนดีกว่า เพราะว่า phantom มันเกิดผมรำคาญ phantom นะ มันชอบมาตอดผมไง อ่ะ เช้าแล้วโหย ข้างนอกนี่แบบขาวเลยฮะ หิมะตก อือหือ โคตรชอบอะ mod ไอ้ sunscreen เนี่ย mod เปลี่ยนฤดูเนี่ย มันรู้สึกสมจริงมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลย บรรยากาศตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ ก่อนรายการชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ถ้างั้นนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย